สามเคล็ดลับนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยคิดบวกและมีความสุขค่ะ เคล็ดลับแรกนะคะคือการที่คุณเนี่ยพยายามเลือกที่จะเสพข่าวสารนะคะ เพราะว่าข่าวสารในในยุคนี้มันมีเยอะมากมาย มีทั้งข่าวที่ดี ข่าวที่ไม่ดี และข่าวที่ไม่ดีเนี่ยข่าวที่เป็นขยะเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีไปส่งผลไปถึงความคิดของเรา เราเสพเยอะๆเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อจิตใจเรา เราก็จะคิดลบเรื่อยๆว่ากังวลนู่นกังวลนี่ ดังนั้นพยายามนะคะที่จะเสพข่าวสารที่เป็นบวกเท่านั้นนะคะ มันจะทำให้ vibration หรือว่าอารมณ์ของเราเนี่ยดีขึ้นค่ะ ข้อที่สองนะคะคือการที่คุณต้องรู้สึกอยู่กับปัจจุบันค่ะ อย่าไปคิดถึงอดีต อย่าไปกังวลถึงอนาคต การที่คุณเนี่ยมัวแต่ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ได้ชื่นชมและขอบคุณในสิ่งที่คุณเป็นตอนนี้ มันมัวแต่ไปกังวลอนาคต ความกังวลเนี่ยมันก็คือพลังงานลบ เราไม่มีทางรู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง แทนที่คุณจะมัวเสียเวลากังวลคิดลบกับอนาคตเนี่ย ทำไมคุณไม่ทำปัจจุบัน